เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2565 ณ ห้องประชุมคีรีศรีวิชัยชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายวีระชัยชุมแก้ว นายอำเภอคีรีรัฐนิคม เป็นประธานในการอบรมการบันทึกข้อมูล ระบบกลุ่มเปราะบาง โดยใช้ข้อมูลจาก TPMAP และนำข้อมูลที่เก็บเพิ่มเติมไปบันทึกในระบบไทย QM โดยมีตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และการบันทึกข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อซักซ้อมแนวทางการใช้งานระบบไทย QM สำหรับการอบรมการบันทึกข้อมูล ระบบกลุ่มเปราะบาง กระทรวงมหาดไทยเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อน ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หรือสจพ ในระดับพื้นที่ โดยเน้นการทำงานแบบบูรณาการร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อน ทั้งนี้กรมการปกครองได้รับมอบหมายภารกิจเพิ่มเติม ในการบันทึกข้อมูลของกลุ่มเปราะบาง โดยใช้ข้อมูลจาก TPMAP และนำข้อมูลที่เก็บเพิ่มเติมไปบันทึกในระบบไทย QM เพื่อสามารถแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด เป็นรูปธรรมและบรรลุตามเป้าหมายต่อไป ผู้ใหญ่ฉุยเมืองคนดี MTC.TVphone รายงาน
บันทึกครัวเรือนเสร็จ มันจะขึ้นมันยกตัวอย่างนะครับ มีนะครับ เราต้องตอบว่าใช่นะครับเด็กแล้วข้อเนี่ยตอนนี้ในนี้มันอาจจะช้านะครับ มีข้อต่างๆที่เขาถามมาในข้อ 15 ถึง 59 ปีตกงานนะครับ เราต้องตอบไม่ใช่ทั้งหมดเอานี้มีพูดกันแบบง่ายๆเลย โดยเฉพาะหมู่ 13 14 19 ตั้งแต่ที่เป็นพทบ 5ของหมู่ 13ใช่ไหมครับ เนี่ยมันจะสำคัญของหมู่ส่วนหมู่อื่นมันหมู่อื่นที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องที่ดินนั้น เราก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ ถ้าเราให้ไม่มีไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ได้นะครับ ต้องเดี๋ยวว่าเลย